สวัสดีครับ คืนนี้ทั้งสองทีมมีคิวฟาดแข้งกันในศึกซุปเปอร์ลีกเดนมาร์ก ซอนเดอร์ยิสเครับหน้าที่เจ้าบ้าน พบกับทีมเยือน วีบอก เอฟ เอฟ สถิติและแนวโน้มก่อนเกมฮคคของคู่นี้พบว่าผลงานเจอกันโดยรวมจาก ยี่สิบเก้า แมตช์ วีบอกชนะ สิบสี่ ซอนเดอร์ยิสเคชนะ หก เสมออยู่ที่ ยี่สิบเก้า ครั้ง ค่าเฉลี่ยประตูรวมต่อแมตช์ของทั้งสองทีม เมื่อต้องเจอกันอยู่ที่ สองจุดเก้าเจ็ด ประตูต่อเกม นั่นหมายความว่าเกมส่วนใหญ่มีโอกาสยิงกันหลายลูก สำหรับเจ้าบ้านซอนเดอร์ยิสเค แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ของเกมในบ้านฤดูกาลนี้มีสกอร์รวมเกิน หนึ่งจุดห้า ประตู และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเกมมีสกอร์รวมเกิน สองจุดห้า ประตู นอกจากนี้ใน เจ็ด จาก สิบ นัดหลังสุดของซอนเดอร์ยิสเคมีสกอร์รวมเกิน สองจุดห้า ประตู และการที่ทั้งสองทีมยิง both team to score เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เมื่อเผชิญคู่แข่งอย่าง วีบอก ทางฝั่ง วีบอกเป็นทีมที่เล่นเกมรุกได้ดี มีสถิติยิงประตูค่อนข้างสม่ำเสมอ และมักจะมีสกอร์ทุกนัดเมื่อเล่นกับซอนเดอร์ยิสเค สรุปทั้งสถิติ เอช ทู เอช ฟอร์มในบ้านของเจ้าบ้าน และความเด็ดของเกมรุกทั้งสองฝั่ง สนับสนุนบทเกมเปิด ประตูเยอะ หนึ่ง เจ้าบ้านมีสถิติในบ้านที่มักยิงหรือโดนยิงเยอะ โอกาสเกมเปิดสูง สอง วีบอกเป็นทีมที่ถนัดเจาะแนวรับคู่แข่ง และเมื่อเจอซอนเดอร์เยสเคที่ไม่ถือว่าหนาแน่นสุดในเกมรับ มีโอกาสเจาะก่อนช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก สาม สถิติพบกันระบุว่าโอกาสเกิดสกอร์รวดเร็ว หรือประตูรวมสูง อยู่ในระดับสูง เฉลี่ยเท่า สาม ประตูต่อเกม สี่ แรงจูงใจจากทั้งสองฝั่ง เจ้าบ้านต้องเน้นฟอร์มในบ้าน เจ้าบ้านต้องการแต้ม หรือทีมเยือนต้องการผลดี เกมอาจเปิดแลกตั้งแต่ต้น ทัศนะ ใจจริง สกอร์รวมสูง โอเวอร์ ดูมีโอกาสค่อนข้างดี ถ้าเกมเปิดและทั้งสองทีมกล้าแลก ถ้าต้องเลือกสกอร์ครึ่งแรก มีโอกาสที่ทั้งสองทีมยิง หรือมีอย่างน้อยหนึ่งประตูในครึ่งแรก แนะนำให้ลองโอเวอร์หนึ่ง
So wide and the song so sweet. This is who I am, and it feels complete. Ooh, goodbye to the old me, hello to the new. Ooh, gonna shine so bright, let my true colors through. Ooh, no more playing safe, gonna make my own way. Ooh, the rhythm of life, yeah, I'm here to stay. Ooh, yeah, yeah, yeah. Ooh, goodbye, goodbye. Ooh, hello, hello. Ooh, let's go, let's go.